เดี๋ยวโอเค สวัสดีครับแฟม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบอล
ไม่ค่อยเลย ตรงนี้ จะได้รู้ว่าอ๋อซ้อมวันแรกอะไรอย่างนี้
รู้งานเลยเหรอ สวัสดีครับเมน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ยสวัสดีครับ ไม่เจอนานสบายดี เฮ้ยยืนเท่อะ มีแต่คนถามหา พี่ฟาร์มจะมาไหมโหพี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไง เอาเป็นว่ามาไม่มาวันนี้ไม่รู้ แต่ตอนนี้อยู่ที่นี่แล้ว สวัสดีครับพี่
นี่ครับ นี่ไป
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
แต่งตัว
ไปด้วยดิไปด้วยดิ
ไม่แล้ว
สวัสดีครับเคน
สวัสดีครับพี่น้อย ตัวเลย
นึกว่าไม่เห็นพี่แล้ว ครับ สวัสดีครับกัปตัน
สวัสดีครับ
Coming come back come back come back ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีอีกหนึ่งฤดูกาล
ได้ครับรับแดดหน่อยครับ
รับได้ ไม่ร้อน
ร้อนครับ โอ้โห ปลาไหลเจ็บ
ไปทำอะไรมาครับ
โดนแย่ครับ
ไม่ได้เจอนานคิดถึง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 
เจอไหนคิดถึงคิดถึงเหมือนกัน
กลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
อะไรครับ
กลับมาเมื่อไหร่
กลับมาไม่ถึงกลับมาอะไร
ผมไม่เจอนานโคตรสูงเลยอ่ะ
กลับบ้านอยู่บ้านนี่แหละครับกรุงเทพ
อ๋อ โอเค
อ้าวเป็นไปไม่ได้
โอ้คิดหมดเลย คือไงมันเหงา มันร้อนอ่ะ มันบอกไม่ถูกเลย
ร้อนครับ ร้อน เนี่ย
วันนี้ร้อนพิเศษ
เหมือนรู้เลยว่ากลับมาพร้อมเลยร้อนที่เลย
วันแรกต้องตื่นเต้น
สัก3-4 รอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ อิส
เพื่อนผมมาแล้วครับ
อยู่บ้านมันต้องแบบ
เป็นตรงๆอยู่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับโบ๊ท สวัสดีครับ เพิ่งมา มานานแล้ว ไปไหนมาครับไปไหนมา
ก็ อยู่บ้านครับอยู่บ้านแล้วก็มีไปทะเลบ้างกับครอบครัว แล้ว
เขาเรียกว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับก็มีบ้างครับช่วงวันหยุดก็ต้องพาครอบครัวไปผ่อนคลาย
เปิดฤดูกาลพร้อมแล้ว
ก็ต้องมาทำงานหนักกันอีกครับผม
แหมดูดีขึ้นนะเนี่ย โจนี่โจ โจ สวัสดีครับ ไม่เจอโจนานเลย
ครับพี่
โจในตำนาน
อยู่ไอ้วงครับพี่
อ๋อ
ไม่อ๋อวะ
ไม่โกนหนวดโกนเขา
เดี๋ยวโกนพี่พรุ่งนี้ครับ
พี่โกนให้ไหม
อย่ารู้หลา
เดี๋ยวรู้หลาแปลว่า
ไม่มีอะไรเลย
เออ
มาโก้ สวัสดีครับ Hello, how are you today? I'm fine, thank you. And you?
Not fine, not fine.
I'm fine, thank you. Sit down, please.
Too hot.
So hot.
No.
อันนี้จองล่วงหน้ามาเลย จองล่วงหน้าที่ไหนครับ ประมาณ1,000 กว่าบาท
โอเคเนาะนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็สวัสดีนะครับ ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราพักผ่อนกันไปแล้วนะครับ กลับมาซ้อม เดี๋ยวโค้ชนะครับ ตาม ทาง ดาเรียนแล้วก็ดักโน่ก็จะมาใน week นี้แล้วก็ไมโอจะมาอีก week หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เตรียมร่างกายของตัวเองนะครับพี่จะเป็นคนกำหนดในเรื่องของสมรรถภาพ นะครับ แล้วก็พี่ก็จะใส่ในเรื่องของ ball possession ให้มันสนุกนิดนึงนะครับนะซ้อมให้สนุกนะไอ้โจ้ นะโอเคไป โอเคนะน้องมา
สั่งปุ๊บเนาะ
เสาสีเหลือง
เป็นไงบ้างครับสองหนุ่ม วันแรก ถึงกับไม่มีเสียงเลย
โมโม่อย่างเดียว ยังไงครับ
ที่บอกสบายสบาย โอเคไหมครับนัดวันแรก
โอเคครับ
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อ
ครับ หายใจแรงอะ
พอทำงานดีครับ
แดนแรง หุยเก่งอะ แบบ ซ้อมได้แบบ เหมือน player เลย
เกินไป จะตายแล้วตะกี้ เอามือวิ่งแทนขาก็ดีแล้วถ้าได้ก็ดีเลย เอาแล้ว
แจ๋วเลย
หาคอนเทนต์อีกแล้ว เฮ้ยผมคอนเทนต์น้อย